สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันพฤหัสบดีที่ 16 มีนาคม 2566 สวัสดีเช้าวันหวยออกครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลโค้งสุดท้ายกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งตัวเดียวของอาจารย์เสือคิมชากังลาว อาจารย์ให้วิ่งที่เลข 3 ทุกท่าน มาลุ้นกันครับ 3 จะไปบนหรือว่าจะลงล่าง อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็ คือใบนี้ครับใบนี้อาจารย์ให้ข้อมูลชุดเต็มมา เลขวิ่งของอาจารย์ก็อยู่ด้านบนครับ เลขชุดของอาจารย์ก็จะมี2ตัว แล้วด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด3ตัวครับ ไปดึงชุดเด่นกันดูนะครับ แนวทางของอาจารย์เสือคิมชากังราว ต่อมาครับเด่นบน เลขเด่น2ตัวของแอดจิรนันท์สูตรของอาจารย์งวดใหม่ได้7กับ8ทุกท่าน7กับ8รอลุ้นกันครับจะมาไหมอาจารย์ก็มีวิธีคิดมาให้ด้วยนะครับอยู่ด้านบนทุกท่าน ใครชอบสูตรหวยก็แคปหน้าจอเอาเนาะ ถัดมาครับใบนี้จะเป็นแนวทางมาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ของแอดพนัชกร มาแล้วครับ งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งบนล่างของอาจารย์เข้าทั้ง2ตัวเลยทุกท่าน อาจารย์ให้วิ่งมาที่6กับ5เลขชุดชอบส่วนตัวของอาจารย์ก็เข้านะครับ ของอาจารย์มี2 5 6ทุกท่านเข้าเป็นตัวครับ หวยออก6 5 2งวดก่อนก็จะประมาณนี้งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา 16/3 2566 แนวทางของอาจารย์ตามที่เห็นครับ เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ อาจารย์ให้วิ่งบนล่างมาที่7กับ8นะครับ7กับ8เลขชอบส่วนตัวของอาจารย์ก็จะมี0 6 7 8 7 6 6 3 7แล้วก็947นะครับ จัดไปทุกท่านแนวทางของแอดพนัชกร มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์ ต่อมาครับจะเป็นข้อมูลรูปแบบนี้ทุกท่าน รางวัลที่1มัดรวมกันกับแนวทางมาตัวคร่านะครับงวดที่ผ่านมานั้นมี55ทุกท่านตรงนี้ งวดใหม่รูปแบบนี้ จะอยู่ด้านล่างนะครับทุกท่านจะอยู่ด้านล่างวันที่อยู่ตรงนี้รางวัลที่1แนวทางของมาตัวคร่า มัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นนะครับ รูปแบบนี้เนาะทุกท่าน ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านแนวทางของอาจารย์นะครับ ต่อมาสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางของแอดรมจันทร์นะครับ เลขเด่นบน2ตัวของอาจารย์งวดใหม่นี้ได้3กับ5ทุกท่าน3กับ5มาลุ้นกันครับจะมาตำแหน่งไหน วันที่อยู่ตรงนี้ชัดเจน 16/3/2566 งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ ถ้าจำไม่ผิดจะหลุดมา2งวดติดแล้วเนาะ มาลุ้นกันทุกท่านงวดนี้จะกลับมาเดินต่อไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอด lottomarix ปอมงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้า2ตัวนะครับ มี5กับ2ทุกท่านอาจารย์ให้5กับ2มา5ก็เข้าตำแหน่งหลัก10 2ก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วย งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วคือใบนี้ สถิติโดยรวม7งวดหลังสุดหลุดไป2งวดนะครับใครชอบสถิติก็ แคปหน้าจอไปไล่เลียงดูเพิ่มเติมได้ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับงวดใหม่ 16/3/2566 สูตรเด่นบนของอาจารย์ได้0กับ5ทุกท่าน0กับ5จัดไปครับแอด lottomarix ปอม ต่อมาครับใบนี้ไม่เจอนานมากทุกท่านสำหรับแนวทางของแอดจีบันนะครับ เด่นบนเลขเด่น3ตัวพื้นหลังสีฟ้าดำ งวดนี้เจอผมก็นำมาแบ่งปันคุณผู้ชมเนาะ สูตรของอาจารย์งวดใหม่อยู่ตรงนี้กับ ได้438ทุกท่าน438งวดที่ผ่านมาหวยออก652ผมไม่ได้ลงให้นะครับจะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์มีเลข2นะครับเข้าตำแหน่งหลักหน่วย ตามนี้ครับแนวทางของแอดจีบัน ถัดมาครับ10หน่วยบนเลขเด่น4ตัวของแอสตาง สูตรของอาจารย์ได้เลข5 6 7แล้วก็8ทุกท่าน5 6 7 8วันที่อยู่ด้านบนครับแนวทาง10หน่วยบน ต่อมาใครถามหาสอนบนแอดเพน มาแล้วครับงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นเข้าเลข5เข้าตำแหน่งหลัก10นะครับงวดที่ผ่านมาคือใบนี้ สถิติที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้15งวดหลังสุดหลุดไป2งวดทุกท่าน ไล่เรียงดูได้นะครับ มาทุกท่านงวดใหม่ จัดไปครับใบนี้เลย 16/3 2023 สูตร10หน่วยบนของอาจารย์ได้0123ทุกท่าน0123แคปหน้าจอให้ไวครับแนวทาง10หน่วยบนแอดเพน ต่อมาครับใครรอแนวทางสอนบน รูปฟักทองเลขเด่น5ตัวของอาจารย์สุประโชค21มาแล้วครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์นั้นเข้าเลข5เข้าตำแหน่งหลัก10 3งวดหลังสุดอยู่ด้านล่างไล่เรียงดูได้ทุกท่าน งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบด้านบน สอนบนฟักทองของอาจารย์ได้02578นะครับงวดใหม่ จัดไปครับใครรอสูตรนี้ของอาจารย์สุภโชค สอนบนฟักทองได้02578ครับ ต่อมาครับใครรอแนวทางน้องพอใจพาดูล่างของแอดชนะพล มาแล้วครับ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปทุกท่านไม่มีเลข5งวดที่ผ่านมาคือใบนี้นะครับ สถิติโดยรวม10งวดหลังสุดหลุดไป2งวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านบนครับ16 มีนาคม 2566น้องพอใจพาดูล่างของอาจารย์ได้0348ทุกท่าน0348จัดไปครับแนวทางของแอดชนะพล ต่อมาครับเด่นคู่ติดล่างแนวทางของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพ อาจารย์ให้เลขเด่นมาที่8กับ9เลขชุดก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน ตามนี้ครับเด่นคู่ติดล่าง ต่อมาก็เป็นข้อมูลเน้นล่างกันบนอาจารย์ให้เด่นมาที่8กับ9เลขชุดของอาจารย์ก็มี94 97 84 89มีชุดกันอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับชุด196นะครับ ตามนี้ทุกท่านแนวทางของอาจารย์เทพบรรลือสูตรขั้นเทพ 16/3 2566 ต่อมาก็เป็นข้อมูลชุดพิเศษของแอดคม อาจารย์ให้ชุดพิเศษมา2ชุดครับเป็นข้อมูลชุด2ตัวได้95กับ97ทุกท่าน95กับ97อาจารย์ไม่ได้ระบุว่าเป็นบนหรือล่างชอบแนวทางตัวเลขชุดนี้กันได้หมดเลยนะครับ ต่อมาใครรอแนวทางของแอดพี่หมื่นมาแล้วครับคู่เด่นของอาจารย์ก็4334คู่เน้น3553คู่ฟัน2442อีกรูปแบบหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นรูปแบบนี้ครับพื้นสีขาว ชุด2ตัวของอาจารย์ได้4342 2335แล้วก็38 4342 2335แล้วก็38ครับ วันที่อยู่ด้านบน ใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์เสือสั่งฟ้าทุกท่านชุดเน้นของอาจารย์ด้านบน เป็นข้อมูลชุด3ตัวอาจารย์มา2ชุดครับ507กับ508 2ตัวของอาจารย์ก็จะมี07 05 08อาจารย์เน้นมา2ชุดนะครับ07กับ05จัดไปทุกท่านชุดเน้นเสือสั่งฟ้า16มีนาคม2566ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเจ๊พรนะครับในวงเล็บสดผมได้มาเป็นใบนี้นะครับผมก็นำมาแบ่งปันคุณผู้ชมเนาะเผื่อชอบ ชุด2ตัวที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางก็มี42 18 32 74แล้วก็39 42 18 32 74 39วันที่อยู่ด้านบนครับ ต่อมาก็ข้อมูลชุดเต็มล่างของเด็กตากงวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์ไม่มี55ทุกท่านแต่ว่ามี52มาแทนนะครับขึ้นไปบนเนาะ งวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้า08นะครับงวดที่ออก80 2งวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุดงวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวาครับ ชุดเต็มล่างของอาจารย์ตามที่เห็นทุกท่านวันที่อยู่ด้านล่าง จัดไปครับข้อมูลของเด็กตาก มาต่อกันที่แนวทางชุดโต๊ดคัดพิเศษของอาจารย์ณภัทรแจ่มจรัสศรีงวดใหม่คือใบฝั่งทางขวา ได้35ตัวนะครับ35ตัว16มีนาคม66ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดมินโยนะครับแอดมินโย อาจารย์บอกว่าบนวิ่ง6กับ7เลขชุด3ตัวอยู่ด้านบนครับ4ชุด ด้านล่างเป็นข้อมูลชุด2ตัว ในส่วนข้อมูลล่างอาจารย์บอกว่าวิ่ง9กับ1เลขชุดล่างของอาจารย์ก็มี9 1 9 2 9 7 1 2 1 7แล้วก็27ตามนี้ครับแนวทางของแอดมินโย ต่อมาครับแนวทางของแอดยืนใบเขียวสายมืออาจารย์บอกว่าสรุป2ตัวบน อาจารย์สรุปมาให้2ชุดนะครับ48กับ49ถ้าสูตรไม่ผิดยังไงก็มาครับอาจารย์ว่างั้น ส่วนใบฝั่งทางขวาอาจารย์ให้ชุด3ตัวมาชุดเดียวครับ149สรุปชุดเดียว จัดไปทุกท่านแอดยืนใบเขียว ใบนี้เป็นข้อมูลของแอดกัปตันใหญ่โตครับข้อมูลบนของอาจารย์จะอยู่ด้านบนชุด3ตัวให้มาชุดเดียว039 2ตัวได้39กับ93ล่าง4ชุดครับ06163696แนวทางของแอดกัปตันใหญ่โต มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ปิยพงศ์ครับหรือว่าปิยแผนใครรอแนวทางของอาจารย์มาแล้วครับใบนี้ชุดเต็มวิ่งเล่นๆผมลงไปให้แล้วก่อนหน้านั้น อาจารย์ให้วิ่ง1กับ0ชุดเต็มของอาจารย์ก็อยู่ตรงกลางได้0 1 0 7 7 1 1 6แล้วก็06ชุดพิเศษของอาจารย์ได้01กับ07ทุกท่าน ตามนี้ครับแนวทางของแอดปิยแผน ต่อมาก็ เลขเด็ดใบดำนะครับเลขเด็ดใบดำ16มีนาคม66เลขเด่นบนของอาจารย์68คู่โต๊ดนะครับชี้ขาดก็คือเลข0ชุด3ตัวได้905กับ907 2ตัวอยู่ด้านล่างครับ05 07 09 95แล้วก็97ทุกท่าน05 07 90 95 97เนาะ ตามนี้ครับเลขเด็ดใบดำ ต่อมาก็เป็นข้อมูลซองแดงนะครับ16มีนาคม66อาจารย์บอกว่าสั่งวิ่ง6ตัวเดียว เลขชุด2ตัวก็ขออภัยครับเลขชุด3ตัวได้360กับ964 2ตัวก็มี03 06 64 68แล้วก็69 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ